หมิงถางที่ว่าเนี่ยนะฮะก่อนที่เราจะเข้าบ้านไปเนี่ย สมมุติว่าเราทำเป็นสนามหญ้าใช่ไหมฮะแล้วเราเว้นทางเดินเอาไว้ ไม่ได้มีหินไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเราเว้นเป็นทางเดินเอาไว้
ครับ
ถือว่าโอเคไหมฮะ
ถือว่าโอเคแต่วัสดุที่ ทำเป็นทางเดินนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัววัสดุอีก
อืม
ก็อยู่ในเงื่อนไขว่าเส้นทางนั้นจะต้องราบเรียบไม่มีลวดลาย
อืม
ไม่มีหลุมไม่มีร่อง
อืม
ครับไม่มีความแหลมคม
ยาวไปจนถึงประตูบ้าน
ครับ
เพื่อที่จะบอกว่าพลังเข้าไปทางนี้
แต่ต้องระวังนะว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นตรงที่พุ่งตรงเข้าไปหาประตูบ้านเลยไม่ได้
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ในแนวตรง กับประตูหรืออยู่ในแนวเฉียงที่วิ่งเข้าหาประตูถ้าเป็นเส้นตรง ก็เป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ ลูกศร
อืมฮึ
ลูกศรสอนธนูหัวธนู
แล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงให้รถเลี้ยว
อันนี้ต้องระวัง มันก็จะต้องมีลักษณะเป็นโค้ง
อืมฮึ
ซึ่ง ทำให้พลังเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนตัวพุ่งตรง
อืมฮึ
ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าพลังเนี่ยเคลื่อนตัวเนี่ย เป็น ในลักษณะเป็นเหมือนงูเลื้อย นะถึงจะเป็นแนวตรงแต่ไม่ได้วิ่งตรงเหมือนรถพุ่งไปในถนน
อืม อืมฮึ
มันก็จะไปทางซ้ายทางขวานะเหมือนกับสายน้ำที่เวลาเรา ปล่อยให้ไหล นะสายน้ำที่ปล่อยให้ไหลอย่างเช่นเราเทน้ำจากพื้น นะลงไปที่พื้นเทราด
ครับ
มันก็จะค่อยๆไหลไม่ใช่พุ่งตรงถ้าพุ่งตรงเมื่อไหร่ในลักษณะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความเสียหาย
อืมฮึ อืม
แต่น้ำที่ถูกต้องที่ไหลเนี่ยมันจะต้องไปซ้ายทีมาขวาที ลักษณะนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นลักษณะการเคลื่อนตัวที่ดี
อืมฮึเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เราจะทำเข้าบ้านไปก็ต้องเป็น คือแม้ว่าจะยืนอยู่หน้าประตูใหญ่มองไปเห็นประตูบ้านเราทำเป็นเส้นตรงเลยไม่ได้ต้องทำโค้งไปโค้งมา
ถ้าจะทำเป็นเส้นตรงนะถามว่าได้ไหมเนี่ยก็อาจจะได้
อืม
แต่ว่ามันไม่ดี
อืม
ถ้าจะเป็นในลักษณะนั้นเราก็จะต้องดึง
ดึง
นะดึงพลังไม่ให้เคลื่อนตัวเป็นเส้นตรง อย่างเช่นมี แนวขวางนะเหมือนกับทำลูกระนาดเล็กๆเตี้ยๆขวางไว้
อืมอืม
สักเส้นหรือ2เส้นเป็นระยะระยะไอ้อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการชะลอแล้วนะความเป็นลักษณะของการ
อืม อืม
ยิงลูกดอกลูกศรเนี่ยเข้าหาประตูเนี่ยมันก็น้อยลง
อืม
หรือไม่ก็ปลูกต้นไม้นะเป็นไม้พุ่มไม้ดอกนะครับสลับนะสัก2 3 9 เดินฮะสลับ2
ซ้ายขวา
3 9เดินก็ซ้ายที2 3 9เดินก็ขวาที
อืม